ตรงนี้เหมือนชาวบ้านจะสะท้อนในเรื่องปัญหาปากท้องเศรษฐกิจที่เล่ามา แล้วก็ตอนนี้มันก็เป็นกระแสว่าคิดถึงลุงตู่ตรงนี้มองยังไงคะ
ผมยังตัวผมเองยังไม่ได้ทราบว่ามีกระแสอะไรตรงนี้นะครับแต่ว่าผมก็คิดว่าเป็นหน้าที่ของนักการเมืองปัจจุบันรวมถึงตัวผมเองด้วยที่จะสร้างศรัทธาแล้วก็หาทางออกให้กับ ปัญหาที่ประชาชนกำลังพบเจออยู่อย่างในวันนี้ที่ตั้งใจมาดูเป็นพิเศษก็คือเรื่องของผู้มีรายได้น้อยในเมืองกับสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันอันที่สองที่จะไปต่อก็คือเรื่องเกี่ยวกับศูนย์เด็กเล็กศูนย์ถึงหกขวบในพื้นที่ก็จะเน้นสองเรื่องนี้เราที่เป็นนักการเมืองปัจจุบันเป็นสสปัจจุบันก็ต้องทำหน้าที่ให้เข้มข้นมากที่สุดให้เป็นไปได้ส่วนเรื่องกระแสยังไม่ทราบครับไม่ได้ตามในโซเชียลก็เลยไม่เห็นอะไรนะครับ
แสดงว่าพี่ทิมยังไม่ได้ฟังเพลงใช่ไหมคะเพลงที่ออกมาคิดถึงลุงตู่
เพลงคิดถึงลุงตู่ ฮิตมากตอนเนี้ย
ล้านวิว
ไม่เคยเลยครับยังไม่เคยเลยเดี๋ยวจะเดี๋ยวต้องกลับไปดูนะครับ
ใน TikTok ดังมากเลยค่ะตอนเนี้ย
อ๋อจริงหรือเปล่าครับผมไม่ได้มีเวลาเล่นโซเชียลขนาดนั้น
ค่ะ แล้วแล้วก็เมื่อกี้ เห็นพูด